ทุกวันนี้ถนนในกรุงเทพมีเรื่องราวมากมายซ่อนอยู่ครับ แต่มีอยู่โค้งหนึ่งที่คนไทยรู้จักดี ในนามโค้งร้อยศพรัชดา ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะ แต่มาจากโศกนาฏกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ บางคนเชื่อเรื่องอาถรรพ์ผีเฝ้าโค้ง หรือแม้แต่ตัวตายตัวแทน วันนี้ผมจะพาไปเปิดแฟ้มคดีนี้ครับ ย้อนไปปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โค้งนี้เป็นที่รู้จักวงกว้างจากอุบัติเหตุร้ายแรงครั้งหนึ่ง นางเอกสาว โจ้นิสาวงศ์วัฒน์เสียชีวิตที่นี่ แต่จริงๆ แล้วสาเหตุหลักๆ อาจมาจากโครงสร้างถนนเองครับ ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่ามันเป็นโค้งหลังหัก ไม่มีการยกโค้งรับความเร็ว แสงไฟไม่เพียงพอ แถมบางช่วงผิวจราจรไม่เรียบด้วย บวกกับพฤติกรรมการขับขี่ที่ประมาทครับ ความเร็วเกินกำหนด เมาแล้วขับหรืออ่อนเพลีย ก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะ ความเชื่อเรื่องอาถรรพ์ทำให้มีคนนำเครื่องเซ่นมาวางเยอะมากครับ ทางการเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ มีการพยายามแก้ไขมาตลอด ติดตั้งป้ายเตือน กล้องจับความเร็ว ปรับปรุงผิวจราจร และกาดเร็วครับ ปัจจุบันสภาพถนนดีขึ้นมากครับ แต่อุบัติเหตุก็ยังเกิดขึ้นอยู่บ้าง สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะอาถรรพ์หรือวิศวกรรม สติสำคัญที่สุดนะครับ โค้งร้อยศพรัชดา เป็นบทเรียนให้เราทุกคนใส่ใจความปลอดภัยบนท้องถนนครับ คุณล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโค้งร้อยศพนี้บ้าง คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ